สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องรถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวนะคะ วันนี้แปมมีรถอีโคคาร์เข้าใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะ ใครอยากได้นะคะ 5 ประตูทรงแฮชแบ็กนะคะ และประหยัดน้ำมันนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดหาที่จอดง่ายแปมแนะนำ Toyota Yaris เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ รุ่น Sportpremium นะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะ และเป็นสีขาวมุกนะคะ ขาวมุกนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ขาวธรรมดานะ เป็นขาวมุกเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 ค่ะ คันนี้ราคาเพียงแค่ 489,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับใครที่เครดิตดีนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มไปได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้น หรือใครจะเลือกผ่อนนานสุดนะคะ สูงสุดเลย 7 ปี 84 งวดไปเลยนะ นี่ใครสนใจคันนี้นะคะ เราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า มาค่ะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นดำเงานะคะ ลูกค้าสำหรับยาริสตัว Sportpremium ตัวนี้ กระจังหน้าจะเป็นดำเงา กระจังหน้าแท้เดิมเลยนะคะ ตัดกับสีขาวมุกเลยจะออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตนะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED แล้วนะคะ ตัวโคมไฟหน้านะคะ สวยๆ ใสๆนะคะ ไม่หมองไม่ขุ่นไม่เหลืองเลย ไม่แตกไม่หักนะคะ สวยๆ กิ๊บๆเลย นี่มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และดีไซน์ด้วยคิ้วสีดำสีดำเงาแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีก นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวต่อไปเลยดีกว่านะคะ นี่สีขาวมุกสีแท้เดิมเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ ไม่มีกลับสีนะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ คันนี้จะเป็นแม็กแท้เดิมเลยจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กปัดเงาลายสปอร์ตแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขอบ 15 นะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ยางปี 2020 นะคะ ลูกค้า นี่ยางปี 2020 นะคะ ดอกยางก็ถือว่า ก็ยังลึกอยู่นะ ก็ยังลึกอยู่นะเนี่ยแบบเอานิ้วสอดเข้าไปก็ยังลึกอยู่นะคะ ลูกค้าก็ยังใช้งานได้อีกยาวนะคะ ตัวซุ้มล้อด้านในนะคะ สวยๆเลยนะคะ เห็นรอยอาร์ตเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้นะคะ เดิมๆไม่มีผุไม่มีสนิมเลยนะคะ สวยๆใหม่ๆเลยนะ คันนี้นะคะ สภาพค่อนข้างที่จะสวยเลยกริบเลยน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ใหม่ๆเลยเนาะมาถึงตัวด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างได้สีเดียวกับตัว เอ้ย ขออภัยค่ะ ได้เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อที่จะตัดกับสีขาวเนาะ ตัวรถสีขาวกระจกสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตไปนะคะ และมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ ตัวนี้ ตัวกระจกนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกแท้เดิมจาก โรงงานเลยนะคะ มีโลโก้โตโยต้ามาพร้อมกับตัว Toyota Auto Alarm นะคะ เป็นสัญญาณกันขโมยนะคะ มีมาให้กับตัวรถแล้วนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าใช้งานได้เลยนะ ตัวคิ้วกันสาดข้าง 4 ประตูติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์นะ ตัวนี้ กันสาดข้างก็เป็นของ Toyota แท้ด้วยเช่นกันนะคะ แข็งแรงเลยนะลูกค้าไม่งอนแง่นนะคะ แล้วก็สวยๆเลย นี่มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ เป็นระบบ smart key กดตรงนี้เพื่อกดล็อกหรือปลดล็อกได้เลย ใช้เซ็นเซอร์นะคะ ระหว่างกุญแจกับตัวมือจับตัวนี้นะ มาดูภายในกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารสวยๆกิ๊บๆเลยนะคะ รุ่นท็อปแน่นอนเขาได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตะเข็บสีฟ้าแบบนี้นะคะ ตะเข็บสวยๆไม่ปริไม่ขาดเลยนะคะ คุณภาพเบาะคือสวยกิ๊บ นะคะ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดเลยนะ ใหม่ๆเลยนะคะ นี่เบาะสวยทุกเบาะเลยนะคะ ภายในใหม่มากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆแพนกล้องไปทีละจุดนะคะ เริ่มต้นจากตัวปุ่มสตาร์ทก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม push start นะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกและกดปุ่มได้เลยนะคะ ส่วนปุ่มเล็กๆด้านล่างตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวกโหมดนะคะ เพิ่มมานะคะ พวกแจ้งเตือนออกนอกเลน ระบบความปลอดภัยนะคะ มีมาให้ครบเลยสำหรับตัวท็อปนะคะ และที่สำคัญคันนี้แอร์แบ็ก7ลูกเลยนะคะ ลูกค้า นี่พวงมาลัยใหม่มากๆเลยนะคะ พวงมาลัยก็จะเดินด้ายเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ลูกค้า 3 ก้านแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ สวยๆ ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะคะ แล้วก็มี multifunction บนพวงมาลัยด้วยนะคะ คันนี้รองรับบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคะ รับสายโทรศัพท์มือถือได้เลย หน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ลูกค้า นี่แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ตามแบบฉบับของ Toyota เลยนะคะฐานเกียร์สวยๆดำเงาแบบนี้เลย เลขไมล์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง อ๋อ มันกดปุ่มได้เลย นี่ค่ะ ไม่ต้องสตาร์ทให้ดูแล้วกันเนาะ กดปุ่มมันก็ขึ้นแล้วเลขไมล์ ขึ้นไหมคะ รอสักครู่ นี่เลขไมล์นะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ 65,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์ถือว่าโอเคเลยนะลูกค้า คันนี้นะคะ สวยๆ กิ๊บๆเลยคอนโซลเนียนๆ เพดานสวยๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยเจิมรอยอะไรเลยเนาะสะอาดสะอ้านสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า แผงบังแดดข้าง แผงบังแดดข้างมีกระจกแต่งหน้าให้นะคะ นี่กระจกมองหลังก็ เป็นระบบตัดแสงออโต้ด้วยนะคะมาพร้อมกับกล้องบันทึกนะคะกล้องบันทึกด้านหน้ารถและกล้องบันทึกหลังมันมาคู่กันนะคะกล้องบันทึกหน้าหลังตัวนี้นะลูกค้าอันนี้แจ้งก่อนนะคะตัวนี้เป็นของศูนย์ของแท้เลยนะคะถ้าติดตั้งข้างนอกเองน่ะ ของแท้เนี่ยติดตั้งแยกเนี่ยราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะตัวนี้มีมาให้แล้วนะคะบันทึกหน้าและหลังโอ้โหครบครันมากๆเลยนะคะ ออปชั่นครบจริงๆจัดเต็มนะคะในราคาแค่ 400,000 กว่าบาท คุ้มเลยค่ะคันนี้นะคะราคา 489,000 บาทนะคะให้ดูโครงสร้างด้านข้างประตูด้วยนะคะตัวน็อตเนียนๆสวยๆแบบนี้นะคะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยนะคะไม่มีการแตะต้องเลยนี่ตัวน็อตเนียนๆสวยๆเลยเห็นไหมคะไม่มีริ้วรอยร่องรอยในการแกะไขเลยนะคะไม่มีชนมาเนี่ยมาอย่างแน่นอนนี่ นะคะแผงประตูสวยๆเลยด้านข้างตัวนี้จะเป็นหนังนะคะตัวนี้ค่ะเป็นหนังซอฟต์หนังนิ่มนะคะตัวนี้จะเป็น วัสดุอีกอย่างหนึ่งคนละแบบนะ ไปกันต่อนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะเจ้ายาริสคันนี้นี่ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะสวยเลยถ้าเทียบกับ ตัวอีโคคาร์รุ่นอื่นนะคะยาริสจะห้องโดยสารกว้างเลย กว้างกว่าเพื่อนเลยนะแล้วก็นั่งสบายนะคะเบาะสวยๆเลยนะคะใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยใช่ไหม อ๋อไม่มีขออภัยค่ะมีฝั่งนู้นฝั่งคนขับไม่มีนะคะ นี่สวยๆเลยนะ นี่ ตัวแผงประตูเนียนๆสวยๆนะคะไม่มีริ้วรอยนะใหม่ๆเลยนะคะขอบยางสวยๆ มาด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะไฟท้ายของเขานะคะสวยๆใสๆสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ไม่เหลืองไม่หมองไม่ขุ่น นะคะไม่แตกไม่หักนะคะไฟใช้ได้ปกติทุกดวงเลยนะคะโลโก้นะคะโลโก้โตโยต้านะคะเนียนๆสวยๆเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็คิ้วฝาท้ายจะเป็นดำเงานะคะอันนี้ก็คือเป็นดำเงานะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะด้านล่างเขามีตัวสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะลูกค้าสเกิร์ตด้านล่างสวยๆของแท้โตโยต้าเลยนะคะรอยซีลขอบยางสวยๆเลยเนียนๆกิ๊บๆนะคะ นี่สวยจริงคันนี้นะใครสนใจเข้ามาดูรถกับแปมได้นะคะทดลองขับได้นะคะมาเลยที่ร้านสนุ๊กคาร์นะคะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะ สำหรับด้านบนนิดนึงด้านบนนะคะ ด้านบนเขาเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามอันนี้เป็นสเปคโรงงานนะคะมาจากศูนย์แบบนี้เลยได้เสาครีบฉลามไปด้วยนะคะเท่ๆนะ นี่ค่ะ เปิดฝาท้ายเรียบร้อย อันนี้เป็นฝาครอบสัมภาระนะคะ เอาไว้ปิดด้านบน เพราะว่าข้างหลังมันเป็นกระจกใช่ไหมเอาไว้ปิดสัมภาระ ถอดออกได้ให้ดูก่อนนะคะ ข้างหลังนะคะ มีถาดท้ายรถมาให้แล้วนะคะ นี่เผื่อเวลาลูกค้าไป ตลาดใช่ไหมจะได้ไม่เปื้อนตัวรถเนาะวางของสดเนี่ยค่ะ มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็มีชุดซ่อมยางฉุกเฉินมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ รอยซีล สีไข่ไก่สีนวลๆแบบนี้นะคะ ลายทางมะพร้าวสวยๆเลยนะคะ ใหม่ๆกิ๊บๆนะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะสำหรับน็อตฝากระโปรงหลังนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ เนียนๆสวยๆนะคะ รอยอาร์ตสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่เคยชนเลย ไม่เคยแกะเลยนะคะ สวยๆกิ๊บๆเลยนะ ใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับราคาเพียงแค่ 489,000 บาท คันนี้ป้ายแดงนะคะ บนโชว์รูมขายอยู่ที่ 6-7 แสนนะคะ ลูกค้า เพราะว่าคันนี้มันเป็นเกรดรุ่นตัวท็อป นะ กล้องมองหลัง เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ กล้องบันทึกหลัง ก็คือที่แปมบอกเมื่อกี้นะคะ ที่มาคู่กับตัวกล้องหน้า คือตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้า เขาจะ เซฟภาพเคลื่อนไหวนะคะ แม้ขณะที่รถดับเครื่องนะคะ ตัวนี้อัจฉริยะมากๆเลยนะ ขนาดดับเครื่องเขายังบันทึกไว้ให้เรานะคะ เวลาเกิดเหตุอะนะ นี่ใครสนใจคันนี้นะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ แถมได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 2.59% เท่านั้นนะคะสำหรับผ่อน 4 ปี หรือจะเลือกผ่อนสบายๆ 7 ปีไปเลยนะคะ 84 งวดไปเลย นี่ค่ะสำหรับล้อด้านหลังนะคะ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลย เนียนๆ สวยๆ กิ๊บๆอ๋อมีริ้วรอยนิดๆ หน่อยๆ นะคะ ตามการใช้งาน แต่สภาพคือ ทำให้สัก 98% เลยละกัน ถือว่าสภาพโอเคมากๆนะคะ อ่ะ ห้องโดยสารฝั่งซ้ายด้านหลังกันบ้างนะคะ เบาะเนียนๆ สวยๆ แบบนี้ คันนี้ 5 ประตูเนี่ยค่ะ เบาะมันสามารถแยกพับ 40-60 ได้นะคะ ลูกค้าเผื่อนั่งฝั่งหนึ่งแล้วขนของอะไรเงี้ยนะคะ หรือขนของชิ้นใหญ่พวกนี้รถ ทรงซีดานจะทำไม่ได้นะ รถ 5 ประตูเราจะขนของชิ้นใหญ่ได้เนาะที่วางแก้วอะไรเขาก็มีให้นะคะ กระจุกกระจิกอเนกประสงค์มากๆ และเมื่อกี้นะคะแปมลืมตรงบริเวณคอนโซลกลางค่ะ ลูกค้ามีช่องชาร์จแบตนะคะ 2 ช่องเห็นไหม เห็นไหม เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะคะ มีช่องชาร์จแบตให้นะคะ ตรงกลาง 2 ช่อง เผื่อมีใครเดินทางไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องแบบแย่งกันชาร์จ หรือว่าเชื่อมไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเนาะสายมันก็ระยงระยางใช่ไหมคะ อันนี้ชาร์จข้างหลังได้เลย นี่ มาด้านซ้ายกันบ้างต้องขออภัยในความรอยเท้านะคะเพราะว่า รถเข้าก็เอามารีวิวเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวกุญแจนิดนึงกุญแจเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะลูกค้ากุญแจอัจฉริยะนะเป็นแบบนี้นะคะกุญแจมันก็ถอดออกมาได้แบบนี้ นี่ เอาไว้ในรถแล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยไม่จำเป็นต้อง แบบ อยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะอยู่ในห้องโดยสารนะคะมันก็สามารถเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยเนาะ ตัวน็อตฝั่งซ้ายด้านข้างประตูบ้างนะคะสวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะคะเนียนๆสวยๆกิ๊บๆเลยแผ่นเพจปีผลิตนะคะบอกวันเดือนปีผลิตและวันและเลขตัวถังเลขตัวเครื่องนะคะลูกค้าสามารถเช็คข้อมูลนะคะของตัวรถนะคะเช็คประวัติได้เลย นี่มีล็อกเด็กให้นะคะเผื่อใครมีลูกเล็กเด็กแดงใช่ไหมซื้อไปไว้รับส่งลูกนะคะล็อกเด็กเขามีให้ อ๋อไม่ใช่อันนี้ขออภัยค่ะอยู่ประตูหลัง ประตูหลังมีล็อกเด็กให้นะคะนี่สวยๆเลยใครที่สนใจคันนี้นะคะ เข้ามาหาแปมได้เลยนะคะที่ร้านสนุ๊กคาร์นะคะอยู่ที่ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะคะฝั่งนี้จะเป็นมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะเข้ามาก็จะเจอหนูเลยนะคะอยู่ที่ร้านนะหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถโอนจองได้นะคะแล้วก็แบบมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นให้คุณถึงบ้านเลยนะคะเตรียมเอกสารไว้อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแบบอำนวยความสะดวกให้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้เป็น Toyota Yaris นะ 1.2 Sportpremium ตัวท็อปสุดนะคะสีขาวมุกแบบนี้นะคะคันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 65,000 กิโลนะคะขายในราคาเพียงแค่ 489,000 บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59% นะคะผ่อน 4 ปีหรือจะเลือกผ่อนนานสุดนะคะ7 ปี 84 งวดนะคะดอกเบี้ยที่ 2.99% เท่านั้นไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลย นี่โชว์ห้องเครื่องสวยๆหน่อยนะคะเดี๋ยวกลัวลูกค้าจะ ไม่เชื่อนะคะนี่ให้ดูกันไปเลยนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ตัวเครื่อง 1.2 นะคะ Eco Car ตัวนี้รองรับน้ำมัน เบนซินแก๊สโซฮอล์9195 และ E20 ได้นะคะตัวนี้นะคะประหยัดน้ำมันถึง 23 กิโลลิตรเลย นะใครอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันแนะนำเลยนะคะนี่ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะคะเนียนๆสภาพสมบูรณ์สวยงามแบบนี้นะคะนึกว่าป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะนี่ไม่มีการดัดแปลงตัดต่อ ทำอะไรเลยนะคะ สภาพสวยๆจากศูนย์เลยนะคะ เครื่องยนต์สะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ นี่รอยแต้มสีเมคอาร์ตนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบดูได้นะคะ ลูกค้าเครื่องแห้งๆเกียร์เดิมๆนะคะ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบนะคะ ลูกค้าภายในทุกซอกทุกมุมนะคะ สวยๆกิ๊บๆสมบูรณ์เลยนะคะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ รถปี 2020 นะคะ คันนี้คัดเกรด A เลยนะคะ ดูในส่วนห้องเครื่องกันแล้วนะคะ เดี๋ยวแปมจะพาไปดูตัวโครงสร้างนะคะของตัวรถนะคะ นี่รอยอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยๆชัดๆแบบนี้นะคะรถไม่มีชนหนักมาเลยนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยอะไรเลยนะคะ เนียนๆสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ตัวน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีไขเนียนๆเลยนะคะ เนียนๆคมๆสวยๆเลยนะคะ บานพับนะคะด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายของฝากระโปรงนะคะ สวยๆเนียนๆเลยนะคะ ไม่เคยแกะไม่มีไขเลยนะรอยอาร์ตกลมๆสวยๆชัดๆเห็นไหมคะรอยซีลเนียนๆแบบนี้นะคะ ไม่มีชนเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปแบบนี้นะคะ รอยซีลนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมเลยนะคะ นี่รอยสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ยังอยู่นะ นี่ค่ะ เนียนๆสวยๆทุกจุดเลยเห็นไหมคะ ไล่ลงมาที่บานพับ น็อตฝั่งขวานะคะ ไม่เคยแกะเลยนะคะ ไม่เคยไขเลยนะคะ รวมถึงด้านในด้วยเช่นกันนะคะ รอยอาร์ตสวยๆทุกจุดเลยน็อตทุกตัวไม่เคยแกะเลยนะคะ นี่สวยๆเลยเห็นไหมคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คานสวยๆนะคะ ตรงๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ถ้ารถมีอุบัติเหตุมานะคะ ตัวโครงสร้างจะไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ ลูกค้ามันจะมีร่องรอยการเชื่อมการเคาะการอะไรอย่างนี้มานะคะ ลูกค้าเปิดมาก็คือจะเห็นเลยมันจะไม่ได้เนียนแบบนี้เนาะ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะคะรถสวยมาไวไปไวนะคะคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะออปชั่นเยอะครบจัดเต็มแบบนี้นะคะ เชื่อเลยว่าแปมบอกรายละเอียดนะไม่หมดด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าระบบความปลอดภัยคันนี้มีครบเลยนะคะ แจ้งเตือนออกนอกเลนแอร์แบ็ก7ลูก แจ้งเตือนก่อนการชนอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปนะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เอาไว้ใช้รับส่งลูกไว้อะไรสะดวกสบายประหยัดน้ำมันแนะนำเลย โทรหาแปมนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่เบอร์ 092-2837966 แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ทั่วประเทศไทยซื้อรถกับแปมได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะ เดี๋ยวหนูจะหารถสวยๆนะคะ มาให้คุณลูกค้าได้เลือกชมอีกนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่รับชมแปมจนจบคลิปเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ